บ้านหลังริมพฤกษา 72 ประตูน้ำพระอินทร์ บ้านหลังริมที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว ด้วยขนาดพื้นที่ 29.7 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่หน้าบ้านกว้าง จอดรถได้มากกว่า 3 คัน สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ พร้อมด้วยพื้นที่ใช้สอยที่ดีไซน์อย่างลงตัว เป็นสัดเป็นส่วน ก่ออิฐบล็อก ช่องลมบริเวณข้างประตูรั้ว โถงรับแขกพร้อมรับเฟอร์นิเจอร์ จัดวางง่าย พร้อมห้องชั้นล่างที่สามารถทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้ด้วย สุขภัณฑ์ใหม่พร้อมใช้ ห้องครัว ห้องทำอาหาร สร้างเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อย พร้อมประตูทางเข้าหลังบ้านที่ต่อกับห้องครัวได้อย่างสะดวก ฝ้าโปร่งใสให้ความสว่าง หลุมซ่อนไฟสวยๆ พร้อมแยกโซนซักล้างที่ต่อปลั๊กไฟและก๊อกน้ำไว้ให้ ห้องนอนชั้นบนรับแสงรับลมได้ดี ห้องนอนย่อยเหมาะกับการทำเป็นห้องพระ เหล็กดัดมุ้งลวดที่หน้าต่างติดตั้งให้ครบ เข้าออกได้อย่างหลายเส้นทาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมกับห้องน้ำชั้นบนที่มีขนาดใหญ่ อ่างล้างมือใหม่ และกระเบื้องกันลื่น เดินทางสะดวกสบายด้วยระบบขนส่งสาธารณะ